ทุกวันนี้ผมก็ทำครับทำผักผสมผสานครับมีโหระพาใต้โหระพาผมก็หว่านผักชีลงไปแล้วข้างๆผมก็ปลูกข้าวโพดไปด้วยครับเก็บไว้กินเนี่ยแหละครับไม่ต้องซื้อร่องหนึ่งผมก็มีสองอย่างสามอย่างครับพอเก็บผักชีหมดก็ตัดโหระพาต่อได้ทุกวันครับเป็นนายจ้างตัวเองอันนี้ประมาณสามสิบห้าวันเราก็เริ่มถอนครับตอนนี้ก็โลละห้าสิบบาทเก็บวันละสักสิบห้าโลยี่สิบโลทุกวันนะครับจะเก็บผักชีให้มันเงาให้มันสวยต้องเก็บแดดร้อนๆครับห้ามกางร่มนะครับกางร่มแล้วไม่เงาผักชีโดนแดดแล้วมันจะเงาใบมันจะเงาเก็บแล้วก็ไปแต่งอีกทีเก็บไปด้วยก็กำจัดหญ้าไปด้วยปลูกพืชครั้งนะครับปลูกให้ได้สองอย่างสามอย่างครับถอนผักชีเสร็จเดี๋ยวผมก็มาตัดโหระพานะครับโหระพานี่ได้ประมาณเดือนกว่าๆเหมือนกันอันนี้โลละยี่สิบบาทประจำครับแต่อันเนี้ยขึ้นตามตลาดลงตามตลาดตอนนี้โลละห้าสิบอันนี้เขาเรียกเบอร์สวยครับแต่พอเสร็จแล้วเราก็แกะแบบนี้แกะเอาเหลืองๆข้างๆมันออกซะหน่อยแล้วก็ดินที่ติดๆออกพอได้กำมือใหญ่ๆแล้วก็มัดมัดใส่ถุงตอนเย็นแล้วก็ไปส่งพ่อค้าครับจะทำง่ายๆครับแกะแค่นี้พอครับแล้วก็ยางมัดราก ครับแค่นี้พอแล้วครับกำหนึ่ง